มันเป็นที่ของพ่อปู่ต้นไทรเลยนะตรงนี้ ผมซูมเข้าไปใกล้นะตอนนี้ ลุง
เฮ้ย มันอะไรวะ
ลุงเป็น เยอะแกก็เพอนั่นแหละพวกเยอะเกี่ยวคืออันนั้นตาละ
เดี๋ยวขึ้นไปเลย
เกี่ยวคือเชยไม่ละเกิดตาละ
เตี้ยมา ใช่ไหม
ทุกคนมันบอกว่ามันเข้าหาตัวผมไม่ได้นะมันเข้าหาผมแล้วตัวมันรู้สึกร้อนๆนะ สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านกันเลยนะครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคน ก็ทุกคนครับก็วันนี้เป็นวันที่หนึ่งนะซึ่งเป็นวันที่หวยออกนะครับทุกคน ก็ที่ผมมาที่นี่ผมจะมาหาพ่อปู่ต้นไทรนะ ซึ่ง ผมจะ นำโชคลาภมาให้กับพวกพี่ๆทุกคนนะ ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ย พ่อปู่ต้นไทรยังอยู่ที่นั่นหรือเปล่านะครับก็วันนี้ตั้งใจมาหาพ่อปู่ต้นไทรด้วยนะแล้วก็จะขอโชคลาภไปฝากกับพวกพี่ๆทุกคนกันด้วยนะครับก็ของเตรียมมาอยู่ในกระเป๋าแล้วนะ โอเคก็ตอนนี้ผมก็เริ่ม เพิ่งจะเดินทางมาได้สักพักเองนะก็เลยมาเปิดคลิปให้ดูกันก่อนนะครับ เมื่อสักครู่เหมือนเสียงนกอะไรร้อง ไม่รู้นะเนี่ย ดังอีกละ โอเคก็ทุกคนครับก่อนจะรับชมคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆทุกคนนะคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วย ดูคลิปก็อย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับเพื่อ ให้ผมเนี่ยได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปให้พวกพี่ๆทุกคนได้รับชมกันนะครับแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook ชายกิจเรื่องของผีให้ผมด้วยนะครับหรือใครที่ สนใจจะบูชา ประคำของท่านลุงเลี้ยงผีก็สามารถติดต่อมาได้ทางเพจ Facebook ชายกิจเรื่องของผีนะครับตอนนี้ก็ยังพอมีให้บูชาถ้าหมดแล้วก็หมดเลยนะครับเพราะว่ามีจำนวนจำกัดนะครับทุกคนโอเคไปเดินทางกันไปที่ต้นไทรกันเลยดีกว่านะครับทุกคนไป ทุกคนครับตอนนี้ผมก็ เดินทางมา ได้เกือบครึ่งทางแล้วนะ ซึ่งผมได้ยินเสียง นกแบบนี้เนี่ยมาเนี่ยตลอดทางเลยนะ ไม่รู้ว่ามันส่งสัญญาณให้อะไรเราหรือเปล่านะครับ เสียงลมหรือเสียงน้ำเนี่ยมาจาก ทางด้านล่างนั่นนะ โอเคก็เดี๋ยวเดินทางเรื่อยๆเลยนะก็คาดว่าอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมง ก็น่าจะถึงแต่คงไม่ได้ถ่ายตลอด คลิปนะตลอดการเดินทางนี้ เสียงนกตัวเนี้ยร้อง ดังมากเลย ไม่รู้ว่า เตือนอะไรเราหรือเปล่า ช่วงแรกที่ผมเปิดคลิปผมก็ได้ยินเสียงนกแบบนี้ แล้วยิ่งเข้ามาลึกเท่าไหร่เนี่ยผมก็ได้ยินเสียงมันอีกครั้งนะ ไม่รู้ว่านกตัวนั้นอยู่ บริเวณไหนนะ พยายามหาดูบนต้นไม้หลายๆต้นก็ยังไม่เจอนะ ได้ยินแค่เสียงของมันนะครับทุกคน ต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ย อากาศแจ่มใสมากๆเลยนะครับทุกคน ผมอาจจะพูดน้อยนะทุกคน ให้ดู ซะส่วนใหญ่ดีกว่าอาจจะพูดน้อยลงหน่อยนะครับ ให้ดูภาพที่ผมถ่ายออกมาเนี่ย ส่วนใหญ่นะ ดูบรรยากาศทุกคนวันนี้ ค่อนข้างที่จะ ดีนะบรรยากาศวันนี้ เนี่ยมันร้องอยู่บริเวณเนี่ยทุกคน ผมก็พยายามหาดูอยู่นะ ตรงนี้ ต่างจากตรงนู้นเลยนะ ตรงนี้ร่มมากแล้วก็เย็นมากเลยนะครับทุกคนบรรยากาศที่นี่ ก็ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านก็ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะครับตอนนี้ก็เข้าสู่หน้าหนาวแล้วก็ให้รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ถ้าผม ข้ามไปฝั่งนู้นนะนะทุกคนก็น่าจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านแล้วนะข้ามภูเขาลูกนั้นไป นะ เป็นประเทศพม่าแล้วนะครับทุกคน นี่เรายังอยู่ในเขตชายแดนไทยพม่าอยู่นะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยว ผมเนี่ย จะขอหยุดคลิปก่อนจะถ่ายเป็นบางช่วงนะถ้า ใกล้ถึงจุดตรงนั้นผมจะเริ่มถ่ายให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับทุกคน ไป ขอหยุดคลิปไว้ก่อนเราไว้เจอกันตอนที่ผมใกล้จะถึงจุดตรงนั้นนะครับไปครับทุกคน ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยผมเองก็เข้ามาใน ดงป่าไผ่แล้วนะซึ่งทุกคนก็น่าจะ คุ้นนะถ้าเราเข้ามาในเขตตรงนี้แล้วเนี่ยอีกไม่ไกลเท่าไหร่แล้วนะ เราก็จะถึงที่ พ่อปลูกต้นไทรอยู่นะครับตอนนี้ผมก็จะ อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะถ้าผมถึงตรงจุดตรงไหนแล้วนะครับ นี้ผมก็ต้องเดินไปก่อนเรื่อยๆนะ ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบนาทีก็น่าจะถึงนะครับทุกคน อุ๊ย ร้องดังมากเลยจู่ๆอะไรก็ไม่รู้นะตกลงมาจากตรงเนี้ย นะพอผมมาถึงปุ๊บมันก็ตกปั๊บเลยนะ ตกเยอะแยะไปหมดเลยตอนนี้ นั่นเป็นลูกไม้หรือเปล่านะ เฮ้ย ตอนนี้มันร้อง ดังไปทั่วเลยนะนกตัวเนี้ย ไม่รู้ว่า มันร้อง เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า เสียงมันดัง ทั่วเลยนะนกนกตัวเนี้ยที่มันร้องอยู่เนี่ย ผมไม่รู้ว่า นกตัวเนี้ยมีกี่ตัวนะตั้งแต่ผมเปิดคลิปยันข้างนอกนู่นน่ะ แล้วตอนนี้ผมมาอยู่ตรงนี้ผมก็ยังได้ยินเสียงมัน ร้องอยู่นะครับทุกคน อันนี้ก็เป็นป่าไผ่ ที่ใหญ่ๆนี่เลยนะก็ประมาณอีก ไม่ไกลเท่าไหร่ก็จะถึงที่ของพ่อปู่ต้นไทรแล้วนะครับทุกคน ก็ เดี๋ยวผม ก็จะหยุดคลิปไว้ก่อนนะครับถ้าใกล้ถึงที่ตรงนั้นเนี่ยผมก็จะอัปเดตให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ที่ต้องทำแบบนี้เพราะว่าต้องประหยัดพลังงานแบตเตอรี่ไว้ด้วยนะ เกิดถ่ายไว้ตลอดคลิป นะและตลอดการเดินทางที่เรา ไปหาพ่อปู่ต้นไทรเนี่ย มันจะใช้พลังงานแบตเตอรี่ค่อนข้างเยอะนะก็เลยต้องทำแบบนี้เพื่อ save พลังงานแบตเตอรี่นะครับทุกคนโอเคไปไว้พบกันนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนหลังจากที่ผมเนี่ย ได้ทำการเดินทาง ขึ้นเนิน จนสุดเส้นทางกันต้องขึ้นเนินนะนะตอนนี้ผมก็ได้ทำการเดินลงมาต่อละซึ่ง ตอนนี้ผมเนี่ยใกล้จะถึงจุดที่ เป็นพ่อปู่ต้นไทรอยู่แล้วนะ ก็ เดินไปเรื่อยๆเลยนะครับตอนนี้ ก็ ใกล้จะถึงละก็รู้สึกว่า ดีใจนะ ที่ จะได้มาเจอ พ่อปู่แล้วก็จะขอโชคลาภ ไปฝากกับพี่ๆ กันด้วยนะ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่หนึ่งพอดีซึ่งเป็นวันที่หวยออกแต่ไม่รู้ว่า พ่อปู่เนี่ยจะให้เลขอะไรก็อยากจะให้พี่ๆทุกคนเนี่ยไปตีกันเอาเองนะครับ ลองดูด้วยนะเผื่อมีใครตามมา เราจะได้ ระวังตัว ได้นะ ต้องบอกเลยว่าวันนี้บรรยากาศค่อนข้างที่จะ ดีนะ ไม่ร้อนเกินไปนะครับทุกคนเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่อากาศหนาวเนี่ย มันก็ทำให้รู้สึกว่า ไม่ร้อนเกินนะครับ ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม เสียงเหมือนมีใครท่องคาถาอะไรบางคน อยู่บริเวณข้างหน้าผมเลยนะ เดี๋ยวผมขอเข้าไปดูใกล้ๆก่อนนะ ว่าเป็นใคร นะ เพราะว่าตอนนี้ ต้นไทร ที่ผมจะไปนะตอนนี้มันก็อยู่ข้างหน้าเหมือนกัน ผมเองก็ไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไรมา ดังมาจากข้างหน้านะทุกคน เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู นะผมขอเข้าไปใกล้กว่านี้ก่อนเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเลยไปไปไป คน ช่วงนี้ช่วง ทุกคนครับ ผมมาถึงต้นไทรแล้วนะซึ่งเสียงที่ผมได้ยินมา จากที่ผมอยู่ข้างบนนะตอนนี้ผมมาถึงแล้ว ซึ่งผมไม่รู้ว่าเป็นใครนะเสียงตรงนั้น นั่นนะ ผมยังไม่เจอตัวเลยเมื่อสักครู่เหมือนผมจะเจอ หน่อยๆนะนะนะ ทุกคนเจอไหมนั่นนะ นั่นนะ มันเป็นที่ของพ่อปู่ต้นไทรเลยนะตรงนี้ ผมซูมเข้าไปใกล้นะตอนนี้ ทำอะไรก็ไม่รู้ทุกคน
乌玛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 呀呀呀！马西，一九的，也就干那没吃，我别个的的这个，哦哦哦呀呀呀呀，哦哦呀呀，
ทำอะไรวะทุกคน
哦呀呀呀呀，哦呀，哦呀呀呀呀呀呀，
ลุง
哎，不来哇，你不来。
ลุงเป็น อ๋อเป็นกะเหรี่ยงด้วยนี่ว่ะทุกคน
不不来，
เออมึงพวกเนื้อเกมเมอร์ใช้อะไรท้องโยแหลมพวก
没路那个把去敲的，站站站埋，没那出路一块，
พวกพวกเนื้อสาคล้ายๆอย่าเกมเมอร์เฉยเมยอ่ะอย่าเก
เก็บเลย
อย่าเกก็พวก
ฮะ
ลีไม่ละเกิดตาละพวก
เก็บเลยลูก
อย่าเกก็พวกนั่นแหละพวกอย่าเกอังคู่อันนั้นตาละ
要够不要来。
เกอังคู่เฉยไม่ละเกิดตาละ
一啊，没一啊，已经超越去啊，哇！
อย่าเช้าให้พวกอย่าเช้าให้
ใจใจไว้
แล้วพวกเกมเมอร์ฉันอะไรท้องโยเลย
没得去录那个，ใจไว้那个，ใจไว้那个，ใจไว้
เฮ้ย
ใจไว้
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็
ใจไว้
วน
ใจ
จากนั้นเข้ามาอยู่ตรงนี้นะซึ่งผมไม่รู้ว่า ไอ้ลุงกะเหรี่ยงคนเนี้ยมันมาทำอะไรเจอน้ำตาเทียนไหมที่มัน
没就放在ใจอีกเขาอีก
มันบอกว่ามันยังทำงานของมันไม่เสร็จ
ใจ 我就那我的，ใจไว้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 ใจ
那个是超有这个啊破啊，
没得去录诶，
那个
我来，给拿着，把包ที่มั้งโอนเลย
我瞧买破就给个破，啊那来给真贵没了个打了。
โอนเลย 给拿着阿哥那店吗？ใจไหม
ทุกคนมันบอกว่ามันเข้าหาตัวผมไม่ได้นะมันเข้าหาผมแล้วตัวมันรู้สึกร้อนๆนะ
เออ เออ เออ
เพราะว่าผมมีประคำของ ลุงเลี้ยงผีติดตัวมาด้วยนะ
ใจใจ เลย ใจ ใจ
เนี่ยแหละปัจจัยพวกเนื้อแก่ใช้เช้าท้องโยมันนั่นแหละเมนเนฉลองไอ้อาท้องโยน่ะเยอะเสียเยอะละ
嗯，你是路哎，
พวกนัสาใครใคร
啊，
เหมือนเขาจะขู่ผมไม่ให้ผมเข้าไปใกล้ที่ตรงนั้นเลยนะ
要么就吃，要干，
เขาบอกว่าจะทำงานของเขา
下雨。
งานของเขายังไม่เสร็จนะครับทุกคน
你家你呀，一心干几呀，一有一呀呀，
ไม่รู้ว่าท้องอะไรตอนนี้นะ
这来一我
เยอะแยะไปหมดเลย
我给干几，给苦干，给我给卡，给昂给哦，给给给给，嘿嘿嘿嘿。
พวก บ่เมื่อฉันละท้องโยแล้ว เอากระเชอโอแล้วอ่ะท้องโยนะ
没那是路那个话，
ก็ไม่ต้องทำอะไรตรงนี้แล้วมันมีเจ้าของอยู่นะ
啊，我不来，
เขาก็ไม่ฟังผมเลยผมพูดไปเนี่ย
ใจ 我别ใจใจอะไรช่าง
พูดภาษาใครๆพวก
忘记了，可是你来，车友，可是你没你来啊？可是你来，王给，毕业吧，这把来，萝卜，
ผมก็บอก พูดภาษาใครๆพวก
哎，
นายยี่ทองได้
ท้องแด
หรือนายยี่เปรตได้ละ
ใจอะไรใจอยู่哎，
ผมก็บอกว่า
ทุกอย่างคุณเราแล้ว我哪有啊？金刚机一下子吧，不然一下一下一一下一，哎，也加油，真的也加油！
ใจเย็นๆลุง เฮ้ยทุกคน เหมือนกำลังปลุกวิญญาณเฮ้ย
放他二，放二，
เฮ้ย
二，
เฮ้ย
放二，放二，放二。
ไปดีกว่าทุกคน ไปมันมาแล้ว มา ครับทุกคนเมื่อสักครู่เนี่ย เหมือนมันกำลังทำพิธีของมันสำเร็จแล้วนะซึ่ง พอมันทำพิธีสำเร็จเนี่ยมันเหมือนมีเสียงวิญญาณ ที่มันกำลังปลุกขึ้นมาเนี่ย ร้องลั่นออกมาเลยนะครับทุกคน ผมเองได้ยินเสียงแบบนั้นเนี่ยต้องรีบ หนีออกจากจุดตรงนั้นก่อนเลยนะ ผมจะกลับไปดูที่นั่นอีกครั้งหนึ่งว่ามันยัง ทำพิธีอะไร เพิ่มหรือเปล่านะ โอเคครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจผมและรับชมคลิปจนจบวันนี้คงไม่ได้โชคลาภจากพ่อปู่ต้นไทรละเพราะว่า พ่อปู่ต้นไทรก็คงจะไม่อยู่ที่นี่ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะโอเคก็ไว้พบกันคลิปหน้านะครับทุกคน ขอตัวปิดคลิปและเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนไป ไว้พบกันใหม่นะครับ